สวัสดีครับ <laughs> พ่อไปกรีดยาง บ่ได้อัปเดตหลายมื้อนะครับ มื้อนี้ พามาเบิ่งค่าเหล็กหกร้อย สามปีครับ สามปีก็หนึ่งเดือนวันที่สิบห้าธันวา ถึงสิบเจ็ดนี่ก็ ครบหนึ่งเดือนครับ สามปีหนึ่งเดือน เดี๋ยว โอ้ยงามครับ คนอื่นว่าบ่ฮู้ แต่เจ้าของนี่ว่างามเลยครับ มาผ้าเบิ่งจัก แถวหนึ่งมีหกเจ็ดต้นนะจักต้นหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เสียดายครับ ได้แค่เจ็ดสิบห้าต้น เนื้อที่นี่แค่สามไร่ ปลูกชิดแดนนะครับ ชิดแดนเจ้าของ พ่อตาบอกว่าชิดแดนไปเลยชิดแดนกูนั่นแหละแกว่าเออ ก็เลยได้ เจ็ดสิบห้าต้น โอ้จ้ะ รอบที่แล้วแทงขาย ได้สามร้อยกว่าโลครับสามร้อยสิบห้านะวะเออสามร้อยสิบห้ารอบก้อนนั้นสี่ร้อย เนี่ยครับ เสียดายได้ไปหน่อยนะครับมันยังหรอก ลักษณะทลายของงามเลยครับ เนี่ย งามนะ ผมสายคอมแพคนะโอ้คอมแพคไนจีเรียคอมแพค กานาเดลิก ไนจีเรีย ผลจะดกครับ ดกเห็ดกันเหนื่อย ก็เลยลองว่าเออ เขาว่าค่าลิกหกร้อยมันใหญ่ ดีละ ที่แรกก็วันๆอยู่ครับ ได้มาโอ้ยถ้าไปย้อนไปเบิ่งตอนเขามาปลูกล้อมกับลวดน้อยหน่อย งามแฮง ก็หวั่นใจแล้วครับ สองปียังบ่ลงทลาย นี่แต่ดอกผู ตัวสิลงทลายสองปีสามเดือนสี่เดือนนะครับ เพิ่งสิได้แข้งขายตอนสอง สองปีแปดเดือนโอ้ย พอเป็นทลายถึงครับบางที หายก็ปามสี่ปีห้าปี ทลายเขา ห้ามแม่งครับ อืม เริ่มต้นดินแดง อืม ปีนี้เพิ่งจะได้กินปุ๋ยไปสี่กิโลเองเลยครับ นี่รอบที่ใส่รอบนี้จะจะได้ใส่ครับบ่ บ่ต้องได้ใส่แล้วครับสี่กิโลผมใส่สูตร สิบห้าสิบสามสิบ เทื่อละสองกิโล รอบปิดท้ายเนี่ยพระท่านได้ใส่ครับ ต้นนี้น้ำจมนะครับเนี่ย เนี่ย ชิดแดนนะครับเนี่ยเสียเดียวออกอยู่หรอกคือ แมกนีเซียมผมใส่จอกเจ็ดร้อยนะวะเจ็ดร้อยจอกยางแต่ว่ามัน สีนักแน่นักเป็นแปดร้อยหมดแล้ว เพิ่งได้ใส่เท่าเดียวครับ แล้วก็โบลอนอีก ร้อยหนึ่ง เนี่ยปิดท้ายปีนี้ไว้สิ ได้ใส่อีกสองกิโลครับสิบห้าสิบสามสิบยี่ห้อไหนก็ได้ครับ ผมใส่นะนะ งามแห้งลักษณะตะไล ใครสิว่าบ่งามบ่ฮู้อยู่ ในของเจ้าของนี่ว่างามเลย อู้ กับ เดี๋ยว ก็ถือว่าเป็นพันธุ์ที่ แอบแอบ ชอบเลยครับ เพราะว่าเขาใหญ่นะ โอ้ยดีล่ะ บางคนบอกว่าสามปีจะกี่เสือบ่สามปีอีหลีเลยนะครับเนี่ย เนี่ยสามปี อ่า นี่ อืม อยากเบิ่งอีกสักต้น เออต้นก็งาม ถือว่าเป็นสายพันธุ์อีกสายพันธุ์หนึ่งที่ ผมผม แอบซื้อมักแหละครับ กาลีหกร้อยนะ ได้มาแต่ลุงเรื่องพันปาล์มนะครับ อ่ะคลิปนี้ขอบคุณหลายๆเด้อครับ